ครับ สวัสดีครับ มาพบเจอกับชวนเฮ็ดชวนกินครับ นี่มาเบิ่ง พามาเบิ่งครับ ลักษณะตู้แอร์คอยล์เย็นมันรั่วครับ ตัวนี้มันหายากแน่นิดนึง เพราะว่ามันอยู่ในอันนี้นะครับ มันอยู่ในผ้า อยู่ในไอ้ยางรองมัน เปิดแกะมาเบิ่งครับ ปลดขึ้นมาหาอยู่ตั้งดน แต่ว่ามั่นใจว่ารั่วคอยล์นี่ล่ะ แต่ว่ามันอยู่ในผ้า มันอัดบ่ออก มันอัดมามันก็ติดผ้า ลมก็บ่ออก เลยกลายเป็นยาก เลยกลายเป็นหานิดนึง มาถิ่มแช่น้ำไว้สักพัก จั่งเห็นมันค่อยปุดออก ปุดออก ปุดออกนำผ้านี่นะ ปุดออกนำขอบมัน นำยางรองมัน ไอ้คอยล์ตัวนี้ก็เป็นของมิตซูบิชิปาเจโร่ครับ ปาเจโร่ หาอยู่โดนเติบครับ ยังเห็นรั่ว เจ้าของรถเพิ่นใช้ได้ประมาณ เติมยาได้ประมาณ 10 วันก็หมดครับ มันรั่ว บ่มีคราบน้ำมัน แต่ว่าก็มั่นใจว่าไอ้ตู้ต้องรั่ว เลยถอดออกมาครับ มาแช่น้ำไว้สักพัก มาสังเกตเบิ่ง เอ้า มันคือบ่ออก แต่ว่าเกียร์รถอยู่ เกียร์น้ำยาเฮารถ ก็เลยได้เปิดยางรองมันออกครับ ธรรมดามันจะติดอยู่จั่งซี้ ติดกันอยู่จั่งซี้ มันก็สิหายากเนี่ย บ่เห็น แต่ว่าเกียร์น้ำยาเฮามันลด ครับ ก็อันนี้ก็หาเติมน้ำยาได้บ่โดน รถพวกใหม่ๆ ก็หาหม่องรั่วครับ เพราะว่ากระสันก็เติมยาไปก็ใช้ได้บ่นาน ถ้ามันเป็นน้ำ อยู่นำข้อต่อมันก็จะมีคราบน้ำมันครับ ลักษณะอาการเราเช็คเบื้องต้น ถ้านำข้อต่อเฮาบ่มี ข้อต่อเฮาบ่มี เฮาก็สงสัยตู้ครับ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆ โตโยต้า วีโก้ ดีแม็ก พวกนี้ตู้จะมักรั่วครับ ตู้มักรั่ว แล้วก็ถอดมาเช็คจั่งซี้ครับ บาดก็สิจะทำการเปลี่ยนครับ บาดทำการเปลี่ยน ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ มาแนะนำซื่อๆ ครับ พามาเบิ่งว่าตู้แอร์มันรั่วมันเป็นแบบใด ลักษณะอาการเป็นแบบใดครับ ครับ ลาไปก่อนครับมื้อนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมมีหยังสิมานำเสนออีกครับ ในเรื่องแอร์รถยนต์กับทำสีรถยนต์ครับ ขอบคุณครับ ว่าแบกแฮงครับ 10 มื้อเบิด มันรั่วอยู่ใต้ผ้า หายากจักหน่อย ครับ ขอบคุณครับ ครับ เปลี่ยนใหม่เลยครับที่นี่ ของใหม่ครับ